สวัสดีค่ะ มาพบกับดอก เรียกอะไรนะ ดอกหงอนไก่นะคะ ดอกหงอนไก่ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมาก หงอนไก่ ช่วงนี้ แดดจะร้อนนิดนึงนะคะ ดูบรรยากาศฝั่งนี้ สวยงาม สวยงาม เนี่ยต้น ต้นมันจะ ต้นมันก็จะใหญ่นิดนึง จะให้ดู ดูใกล้ๆนะคะ ดอกสวย ดอกสวยงามมากเลยนะคะ เสียง เสียงรถ ดู ดอก ดอก ดอกจะใหญ่มากเลยนะคะ ดู สีออกสีโอรสนะคะ สีโอรสสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงาม นี่ลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะ ต้น ต้นจะแข็งแรงมากเลย แล้วก็ ดูสิ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เท่ากับหัวแม่โป้งนะคะ หัว หัวแม่โป้งเลยอะ ต้น ต้นเขาจะแข็งแรงมากเลย แล้วก็ ดอกเขาก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งจะต่างกับ ซึ่งจะต่างกับดอก ดอกนี้นะคะ ดอก เรียกดอกแพงพวยนะคะ ดอกแพงพวยอ่ะ ต้น ต้นมันจะอ่อน ต้นมันจะอ่อนนะคะ หักง่าย แต่ แต่ดอกหงอนไก่เนี่ย ต้นเขาจะ จะใหญ่นะคะ ต้นเขาจะแข็งแรงหักยากนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็แข็งแรงนะคะ ดู สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆในบรรยากาศแบบนี้นะคะ พาให้ดูดอกหงอนไก่นะคะ บรรยากาศสวยงาม มาดูฝั่งนี้มัน ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงอะค่ะ พามาดูฝั่ง ฝั่งข้างหลัง ฝั่งข้างหลังจะย้อนแสง ต้อง ต้องดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่า ฝั่งนี้จะย้อนแสง จะสวยงาม จะ จะเห็นใกล้ๆอย่างนี้นะคะ จะสวยงามมากๆเลย บรรยากาศ สวยงามมากๆ หงอนไก่พันธุ์ เรียกพันธุ์อะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ดอกดอกมันจะสวยงามมากเลยนะคะ ในธรรมชาติแบบนี้ คือมันมันมีมันมีหลายอยู่อยู่หลายต้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศมันร้อนก็เลยพามาดูพามาดูต้นนี้ค่ะ ต้นมันอยู่ ใกล้ๆในร่มอยู่ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในติดแดดอยู่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ